ศาลเจ้าไหหลำหน้าทอนประกอบพิธีอาบน้ำก๋งรับตรุษจีน เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ศาลเจ้าไหหลำหน้าทอนเกาะสมุย โดยนายสุทธิพรสุรินทร์วรางกูล ประธานคณะกรรมการศาลเจ้าไหหลำหน้าทอนเกาะสมุย นายประกรณ์กาญจนโอภาส รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการศาลเจ้าไหหลำหน้าทอนเกาะสมุย ได้ร่วมกับชาวบ้านชุมชนหน้าทอนร่วมกันอัญเชิญก๋งลงจากที่ประทับ และร่วมกันจัดพิธีอาบน้ำก๋ง ซึ่งเป็นการทำความสะอาดองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ ประจำศาลเจ้า เพื่อเตรียมรับเทศกาลตรุษจีน สำหรับเทศกาลตรุษจีนปีนี้ได้กำหนดให้วันไหว้ตรงกับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งผู้ร่วมพิธีต่างนำน้ำที่ผ่านการอาบน้ำก๋ง และเครื่องทรงก๋งประจำก๋งกลับไปเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว สำหรับชุมชนหน้าทอนอยู่ในตำบลอ่างทอง อำเภอเกาะสมุย เป็นพื้นที่ติดต่อค้าขายจากอดีตถึงปัจจุบัน โดยจากอดีตมีการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานของคนจีนไหหลำ ทั้งนี้เพราะมีที่ตั้งตามหลักฮวงจุ้ยของจีน ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไหหลำบนเกาะสมุยประมาณกว่า 150 ปี โดยศาลเจ้าไหหลำหน้าทอนเกาะสมุย มีบทบาทต่อชุมชนในด้านต่างๆ เช่น เป็นที่พึ่งพาทางด้านจิตใจ การพัฒนาชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้สืบทอดประเพณี รวมถึงเป็นที่พบปะสังสรรค์ของคนในชุมชน และยังมีบทบาทอื่น ๆ ที่ผูกพันกับคนในชุมชนมาช้านาน สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย